สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะอ๊อดปูนาใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่สะป๊ะผักเนาะ มีผักอะหยังก็ใส่ลงไปได้หมดนะเจ้า คล้ายๆ ผักแก๋งแคนั่นแหละเจ้า วันนี้เฮาก็ได้ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของผักนะเจ้า ปูนาตั๋วเป๋นๆ วัตถุดิบหลักของเฮานะเจ้า น็อกน้ำเย็นเรียบร้อย แล้วก็ใส่ครกลงไปตำนะเจ้า ตำหื้อละเอียดนะเจ้า แล้วก็มาใส่กระชอน เฮาจะกรองเอาแต่น้ำแล้วก็เนื้อนะเจ้า ส่วนกากก็ทิ้งไปนะ จะได้น้ำปูประมาณนี้นะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าน้ำมันปูเนาะ มาดูในส่วนเครื่องแกงก็จะมีหอมแดงนะเจ้า กระเทียม พริกแห้งใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยกะปิเนาะ ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า อันนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดเนาะ เสร็จเรียบร้อยไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะก็ใส่น้ำมันปูลงไปเลยนะเจ้า ข้นโอโลเลยเนาะ ตักเครื่องแกงตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำมันปูเดือดบะลัดบะลัดก็ใส่สะป๊ะผักลงไปนะ มีผักอะหยังก็ใส่ได้หมดนะเจ้า อ๊อดปูเนาะ กำเดียวก็สุกนะเจ้า รอผักสุกผักเปื่อยก็โรยด้วยข้าวคั่วนะเจ้า มักข้นก็ใส่นักนะเจ้า มักบ่ข้นก็ใส่น้อยนะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่ามอบปูหรือว่าอ๊อดปูใส่ข้าวคั่วนะเจ้า เมนูต๋ามฤดูกาลนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะ มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จ๋างหยังใส่ลงไป ถ้าบ่จ๋างหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า อ๊อดปูนาเจ้า